ที่จังหวัดจันทบุรีครับประชุมเตรียมมาตรการลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ 2568 โดยเน้นบูรณาการทุกหน่วยงานนะครับขับเคลื่อนแคมเปญขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ มุ่งลดอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บด้วยการตรวจตราเส้นทางสร้างจิตสำนึกด้านกฎจราจร พันตำรวจเอกยอดชายจำปาทอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาร่วมหารือในครั้งนี้นะครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยมุ่งพิจารณาแนวทางมาตรการและวิธีการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับสรุปแผนบูรณาการความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเพื่อขับเคลื่อนการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ซึ่งก็คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก คณะกรรมการได้เน้นถึงเป้าหมายหลักครับในการลดจำนวนอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บให้เหลือน้อยที่สุดภายใต้แคมเปญขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ โดยจะดำเนินมาตรการเชิงรุกครับทั้งการตรวจตราเส้นทางสร้างความตระหนักรู้ด้านกฎจราจรและส่งเสริมวัฒนธรรมขับขี่อย่างมีวินัยเพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ทั้งนี้ครับทางจังหวัดจันทบุรีก็ได้เตรียมบูรณาการทรัพยากรและกำลังเจ้าหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งครับในการลดสถิติอุบัติเหตุทางถนนของประเทศให้บรรลุเป้าหมาย ตามที่ตั้งใจไว้ครับ